ขี่คนสบาย ขี่ควายไม่เหมือนขี่คน ขี่ควายไม่เหมือนขี่คน ข้างปี หลีกบิน จากเมือง เจ้านก สีเหลืองจากไป เจ้าบิน ไปสู่ เสรี บัดนี้เจ้าชี วาวาย
โอ้
นกสีเหลือง
นกสีเหลืองค่ะ
ครับผม
โอ้นี่ตั้งแต่ยุคสิบสี่ตุลาเนาะ
ครับสิบสี่ตุลา
อืมเดี๋ยวพี่ต้องแต่งใหม่ละ นกสีแดง
อืม
มาพี่
มาไงเนี่ย
<laughs> ล้อเล่นอ่ะเรามาคุยกันต่ออ่าเหตุการณ์สิบสี่ตุลาผ่านไป
ครับผม
ก่อนที่จะมาถึงหกตุลา
อืม
ในช่วงสามปีเนี่ย ได้เริ่มก่อตั้งคาราวานขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างคะ
ใช่
หลังจากเจอคุณมงคลอุทกใช่ไหมคะ
ก็ก็ตั้งขึ้นแต่จำเดือนไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
พอเล่นที่กรุงเทพเสร็จแล้วก็ตั้ง น่าจะเป็นเดือนพฤษภาถ้าจำไม่ผิดนะครับ
พฤษภาหลัง หลังสิบสี่ตุลาเหรอฮะอีกปีหนึ่งประมาณนี้
ครับ อีกปีหนึ่งครับปีหนึ่งเจ็ดครับ
ค่ะ ปีหนึ่งเจ็ด
สิบสี่ตุลาหนึ่งหก
ใช่หนึ่งเจ็ด
พฤษภาหนึ่งเจ็ดก็ตั้งวง
ตอนนั้นมีใครบ้างคะคาราวานประกอบไปด้วย
เอ่อนอกจากผมกับคุณวีรศักดิ์สุนทรศรีที่เป็นทอเสนสัญจร
อ่า
ก็ผู้ที่เข้ามาอีกสองคนคือมงคลอุทก
กับทองกรานธนา
ทองกรานธานาตอนนั้นพงเทพยังไม่
น้องน้องนั้นมาไม่ได้
พงเทพยังไม่มา
พงเทพยังยังพงเทพยังเรียนหนังสืออยู่
อ๋อ อ๋อมันเป็นทองกรานก็มาเป็นสี่คน
คือ สองคนนี้ก็เรียนแต่ว่า ตอนนั้นเราใจเราแบบไม่เอาโรงเรียนแล้ว เพราะผมเองก็ออกจากช่างศิลป์แล้ว
จะทำวงแล้ว อืมค่ะ
โอ้ใครจะมาทำวงเนี่ย เลิกเรียนนะเราบอก
อืม
คือตัดตัดเลยเขาก็เลิก ตัดสินใจกันไม่เรียนคิดดูสิ
ตัดสินใจมาทำวงเลย
เออ
และทำไมถึงใช้ชื่อคาราวาน
เออคาราวานนี่มันเป็นกลุ่ม หนุ่มสาวสมัยนู้นอีกกลุ่มหนึ่งหลังจากกลุ่มนักเขียนที่มีชื่อว่าพระจันทร์เสี้ยว เขามีหนุ่มสาวอีกกลุ่มหนึ่งพวกพวกรุ่นหลังๆมามีทั้งสุวัฒน์ธรนงศรีเชื้อนี่คนหนึ่ง แล้วก็บัณฑิตตอนนี้ไปอยู่สวีเดนแล้วก็ วิสาคันทัพอะไรพวกเนี้ย วิสาเนี่ยเอ่ยชื่อสองทีแล้วนะฮะ
อ่า
ทั้งทั้งที่ไม่ค่อยอยากจะเอ่ยถึงนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเอ่ยได้
เออช่างมันเถอะ
<laughs> ช่างมันฉันไม่แคร์
เออช่างมันฉันไม่แคร์
<laughs> อันนั้นเพลงอันนั้นเพลงเพราะพี่ทำช่างมันฉันไม่แคร์ด้วยนี่
ก็ทำทำหนังสือคาราวาน ทำด้วย
โอ้โหเห็นไหมเพลงของพี่เอง
ก็ ทำหนังสือชื่อคาราวานเป็นหนังสือเล่มเดียวที่ออกมา
ค่ะ
แล้วก็มีนักเขียนมาเขียนเราก็เขียน แล้วก็ชอบชื่อนี้เหมือนกัน ชอบชื่อนี้เหมือนกันก็เลย เสนอในวงว่าเอ้ยตั้งชื่อวงคาราวานนี้ไหมมัน ความหมายมันดีมันหมายถึงการเดินทาง
เหมือนก็คล้ายๆนักเคลื่อนไหวได้นะ
เออมันมันการเดินทางไง
คาราวาน ค่ะ
การเดินทางแล้วก็ร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่เล่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เหมือนเหมือนยิปซีเหมือนอะไรประมาณนี้
แต่ใช้เป็นคอมี
ก็แคราวานนี่แหละครับมาจากภาษาอังกฤษนี่แหละครับ
มี อ่าเป็นเป็นเพราะบางคนเนี่ยเขาไปเขียนคอคนก็มีนะเออไม่ใช่คอ
แคราวานนี่แคราวานนะ อ๋อไอ้คอคนคือไอเดียเราเอง
อ๋อ
คอคนนี่มันถูกลืมไปแล้วไง
อืม
มันมันเขาไม่ได้ใช้คอคนมานานแล้ว
หนูหนูมีหนูมีตั้งแต่ยุคคอคนอ่ะมีอัลบั้มพี่ตั้งแต่ยุคคอคน
ก็เราเราเป็นกลุ่มแรกที่เอาคอคนมาใช้เขียนในชื่อวง
ฮะ
เพราะเห็นว่าคอคนมันทำไมถูกทอดทิ้ง
อ่า
แล้วก็เอาคอควายมาแทนคอคน เรามันเป็นคำถามโจ๊กๆอ่ะ
เอาควายมาแทนคน
เออ คอคนมันหายไปไหน เหลือแต่คอควายกับคอละคัง
อ๋อ
คอคอคอคนหายไปก็ช่าง อะไรทำนองนี้ผมเคยเขียนก่อนเล่นๆ
อ๋อเหรอก็เลยหยิบมาเป็นคาราวานนี่แหละ
เออ อ่าใช่
ค่ะทีนี้มามาเป็นคาราวานและอัลบั้มชุดแรกเลยที่ร่วมกันทำขึ้นมาตอนนั้น พอจำได้ไหมคะ
เออจำได้เรื่องเล็กๆคือทำเป็นซิงเกิลก่อนตอนนั้นมีผู้จัดการ
อืม อ๋อที่เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะเข้าสังกัดเป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการไม่ใช่ไม่ใช่ ผู้จัดการหมายถึงว่าผู้จัดแจงนั่นนะฮะ
อ่าค่ะ
มีคือเราไม่สันทัดด้านนี้
ค่ะ
ผู้ผู้ที่ ให้ความเห็นผู้ที่ เป็นธุระให้
เป็นคนประสานงานเป็นธุระต่างๆนานาให้
เพื่อนเป็นนักนักข่าวนักข่าวสงคราม
ค่ะ
นักข่าวของต่างประเทศโดยสำนักข่าวต่างประเทศ
อืม
เพื่อนชื่อเสนีได้มงคล
อืม
เปิ้ลน่าจะเคยรู้จักนะคนนี้แต่หลังตายไปแล้ว ตายตายอยู่แถวในในกรุงเทพเนี่ยตายบ่อนไก่ คนนี้ก็อยู่วงการฮะอยู่วงการเสนีได้มงคลนี่มา เเป็นนักข่าวไปกัมพูชาเป็นเป็น the last man เลยเป็นเป็น last man จากกัมพูชาเลยเป็นนักข่าวคนสุดท้ายเลย
อืมอืม
ที่ออกมาจากกัมพูชาในช่วงที่กัมพูชาดูเดือด แล้วก็คนนี้ก็มาทำวงแล้ว ช่วย ทำแผ่นเสียงออกทุนให้อะไรทำนองนี้
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ เราก็มีคนช่วงนั้นเราก็มีคนบริจาคกีตาร์แล้ว
ค่ะอ๋อมีเขาอ่า
มีมีอะไรทุนว่าท่าน
หลังจากยืม หลังจากยืมเขาก็จะ
เขาสงสารน่ะ
อ่าบริจาคให้ละ
เขาเลยเอาเงินให้สองสามหมื่นไปซื้อกีตาร์คนละตัว ก็กีตาร์ตัวละเป็นหมื่นนะตอนนั้นก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่แพง แล้วก็ทำซีดีทำไม่ใช่ซีดีแผ่นเสียงซิงเกิล
ทำซิงเกิลออกมาแผ่นหนึ่งเพลงหนึ่ง
สี่เพลง
สี่เพลงก่อนเขาเรียกอี
อ่ามีเพลงคน
พี แล้วเดี๋ยวนี้อ่า
อ่าใช่ มีคนกับควาย
คนกับควาย
นกสีเหลือง
นกสีเหลือง
จิตภูมิศักดิ์
จิตภูมิศักดิ์ เพลงเพื่อเพลงแรงๆนั่นเลย
อะไรอีกวะ <laughs> จำไม่ได้แล้วนี่
แสงดาวไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิบข้าว
เออเปิดข้าวมั้งนะถ้าจำไม่ผิดผมถ้าผิดพลาดขอโทษด้วยขอโทษเพื่อนๆที่รู้นะรู้มากกว่าผม
ข้าวเปิบข้าว ค่ะ อ่าเปิบข้าวอ่ะทำออกมา
มีแค่นี้ก็สี่เพลงไง
สี่เพลงแล้วก็เป็นแล้วก็ขายเลย
ขายแผ่นละยี่สิบห้าบาท
อืม
ติดราคาไว้เลย
ตอนนั้นนี่ยังเป็นแผ่นเสียงนะ
แผ่นเสียงเล็กๆซิงเกิล
แผ่นเสียงเล็กๆแล้วมีเทปไหมคะเทปมีไหม
ตอนนั้นคาเซ็ตยังไม่เกิด
โอ้ยไม่มีเลย
คาเซ็ตยังไม่รู้จักคาเซ็ต
อ่า
แกมมี่ยังไม่เกิด
อืม
แกมมี่เกิดหลังเราเยอะ
อืม
เธอตอนนั้นไพบูลย์ดำรงชัยธรรมยังทำหนังสืออยู่เลย
แล้วตอนนั้นไป อืม
ยังมันติดต่อยังมาหากันมาทำหนังสือสักเล่มเกี่ยววงการบันเทิงหนังสืออะไร entertain อะไรเขาเนี่ย
อืมอืม
ตอนนี้ยังยังจะทำสำนักพิมพ์อยู่เลยไพบูลย์
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอสองสามปีให้หลังหลังจาก
อืม
หลังจากพวกเราทำแกมมี่ถึงถึงเกิดแกมมี่
ถึงมาค่ะ
แล้วมีตลาดคาสเซ็ตมาพอดีเลย
อ๋อ
นะฮะถ้าจำไม่ผิด
แล้วตอนนั้นแล้วตอนนั้นเอ่อแผ่นเสียงของคาราวานไปขายที่ไหนฮะไปวางขายที่ไหน
ขายเวลาเราไปเล่น
อ๋อ
คนที่ซื้อไว้ก็ มันเราไม่ได้พิมพ์เยอะอะไรมากมายฮะ
ก็คล้ายๆเป็นใต้ดินนะนะกึ่งกึ่งใต้ดิน
ใต้ดินอยู่แล้วไม่ไม่ได้ขายเลยใต้ดินไปเลย
อืมอืม ค่ะ
เออแล้วก็ขายกันเองใครที่มาดูคอนเสิร์ตก็มาซื้อ
ก็ซื้อไป
เราก็ขายแผ่นยี่สิบห้าบาท
อืม
เป็นซิงเกิลที่เดี๋ยวนี้กลายเป็นคอลเลกชันไปแล้ว
ค่ะ
เป็นเป็น
หายากแล้วอ่ะ
หายากแล้วขายแผ่นแพงๆถ้าเป็นของแท้นะฮะ
อืม ค่ะ
ก็กลายเป็นเป็นอันนั้นไป
ค่ะแล้วก็ทำงานเพลงออกมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ก็ทำเรื่อยๆจนกระทั่งมี long play ขึ้นมาแผ่นแรก
อ๋อมีแอลพี
ตอนนั้นก็
แผ่นเต็ม
long play ขึ้นมาชื่อคนกับควาย
คนกับควาย
มีมีภาพที่เราเล่นอยู่บนรถบรรทุก
อืม
ที่แก้งคร้อแล้วเพื่อนถือปืนลายล้อม
อืมอืม
ช่วงนั้นมันมีอันตรายมันมีลอบยิงกันแล้ว
อืม
แต่ช่วงที่เราเล่นเขาจะถือปืนดูแลพวกเราพวกที่หมู่บ้านไม่ไม่ใช่พวกคอมมิวนิสต์นะ
ค่ะ
พวกในหมู่บ้านนั่นแหละ ดูแลว่าดูความปลอดภัยให้เรา
ก็ยังไม่ได้เข้าสังกัดใช่ไหมฮะอัลบั้มที่
ยังไม่เกี่ยวเลย
คนกับควายก็ยังไม่เข้าสังกัดก็คือทำเองหมดเลย
อ่าทำทำขึ้นมาขายเองฮะ
ทำกันเอง อืม
แล้วหลังจากอัลบั้มคนกับควายถึงจะมีคาสเซ็ต
อ๋อ
พอจะมีคาสเซ็ตเราเข้าป่า
เดี๋ยวตอนนั้นตอนนั้นเริ่ม
แต่รันมโนเพชรก็ช่วงนั้นแหละ
อ่าเริ่มเป็นเริ่มเข้ามาหกตุลาสองห้าหนึ่งเก้าแล้ว
อืม อืม
ตอนนั้นนี่เริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ยังไงฮะ ตัวตัวตัวคาราวานเอง
เออก็ก็ช่วงช่วงนั้นคือจะโยงให้ฟังว่าสามปีใช่ไหมฮะปีหนึ่งหกมาถึงหนึ่งเก้า
ค่ะสามปี ฮะ
ช่วงสามปีกิจกรรมไม่หยุดเลย เล่นโรงงานเล่น
คือกิจกรรมทางการเมืองด้วยกิจกรรมทาง
ใช่ ทั้งม็อบทั้งอะไรหมดเลยคือเล่นอย่างเดียวสถาบันศึกษา
ทาง อ่าค่ะ
มหาวิทยาลัยต่างๆตั้งแต่ขอนแก่นมชอะไรต่างๆไปตลอดแล้วก็มีเรื่องซีเรียสตลอดเลย
ก็มีอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเข้ามา
เออ
ปะทะ
มันเบื่อเหมือนกันเนี่ยมันซีเรียสอ่ะ
ค่ะ
ไปทั้งใต้ทั้งอะไรก็ไปหมดแหละไปตลอดถึงปัตตนงตานีอะไรไปหมดเลยนราธิวาสไปหมด
ค่ะ
เล่นทุกแห่งทั่วประเทศในสามปีเรา